<tries> ... ต้องแม่งโหลดนาน Yeah. พิกขอจบคลิปแกเพียงเท่านี้นะติดตามอีพีภาคใหม่ติดตามอีพีใหม่นะถ้าชอบเลยลงกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์กดซับตั้งค่ายเลยนะแค่นี้นะบ๊ายบายกดไลก์กดแชร์กดซับตั้งค่าย